เทคนิคของการเอามอเตอร์ ออกคนเดียวหรือว่าเอาลงคนเดียวก็นะครับ จะประมาณนี้นะครับเราคลายนะครับ ไอตัวข้างหลังข้างหลังสองตัวนี้ไม่ต้องเอาออกสุดนะครับแต่ว่าเอาไอตัวข้างหน้าออกหมดเลยนะครับเอาน็อตออกเลยนะครับ เอาน็อตสองตัวนี้ออกเลยนะเอาตัวน็อตออกทั้งทั้งแหวนด้วยนะครับแล้วทีนี้นะครับ ไอตัวที่มันรั้งมอเตอร์ไว้ก็จะเป็นสายพานแล้วแหละนะครับทีนี้เราก็ยกขึ้นนิดนึงนะครับเอาสายพานออกนะครับ แบบนี้นะครับจะเอาสายพานออกก่อนหรือออกหลังก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็เบี่ยงเบี่ยงมอเตอร์ลงแบบนี้แล้วก็จับสองมือนะครับ ให้ตัวน็อตสองตัวนี้มันล็อกมอเตอร์ไว้เพื่อยันมอเตอร์ไว้ไม่ให้ตกส่วนน็อตตัวนี้นะครับก็คือว่ามันให้มันอิสระแล้วก็ปล่อยแล้วก็ดึงมอเตอร์ลงมานะครับ ค่อยๆดึงนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็วางเลยนะครับอันนี้คือวิธีการเอามอเตอร์ลงนะครับเสร็จ